สวัสดีครับแซ่บนัวครัวบ้านผม วันนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่า เราจะมา ดูที่ร้านน้ำอ้อยนะครับวันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา วันนี้อากาศ ไม่ค่อยจะดีนะครับ ฝนตกพรำพรำ วันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีนะครับวันนี้นี่ก็คือร้านของเรานะครับ ร้านขายน้ำอ้อยของเรา วันนี้คั้นไปแล้ว2 รอบนะครับอากาศไม่ค่อยจะดีครับ เมฆฝน ฝนยังปรอยๆอยู่นะครับปรอยๆอยู่ช่วงนี้ นี่ฮะ รถก็วิ่งไปวิ่งมารถก็มีเยอะนะครับ นี่ฮะร้านข้าวเซเว่นนะครับ นะฮะร้านของเรานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอ้อยนะครับ อ้อยของเรานะครับ อ้อยของเรา วันนี้มาดูกันที่ว่า เกิดอะไรขึ้น นี่นะฮะ ป๋าเขาให้ลูกน้อง มา ตัด หญ้าแล้วนะครับ สวนกล้วยนะครับตัดหญ้าไปแล้วดีครับ ดูนะครับ ดูชานอ้อยผมนะฮะ ชานอ้อยมีประโยชน์นะครับ ใส่เข้าไป ใส่ตามต้นกล้วยครับผมใส่ให้เยอะเลยครับ ใส่ทุกวันฮะ ทิ้งทุกวัน ไม่ได้ทิ้งนะครับเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยอย่างดีเลย นี่ครับกล้วย กำลังขึ้นเลยครับ นี่ตัดหญ้าออกใหม่ๆเลย มาดูกัน ใส่หน่อแตกดีนะครับ นี่ก็เป็นกล้วย ออกหลายเครือเหมือนกันครับ กล้วย อันนี้เพิ่งเริ่มมาตัดนะครับนี่ก็นี่ฮะ เรา มาใส่ เป็นปุ๋ยให้ กล้วยนะครับอ้อยมาใส่กล้วยมันก็หวานสิครับ นี่นะฮะ ใส่ สวยมากเลย ลูกใหญ่ แต่หวีน้อยครับ ผมตัดปีออกก่อนนะครับ เพื่อให้ ได้ลูกโตๆครับ ลูกโตมากเลย นี่นะ ฮะ ชานอ้อยของเรามีประโยชน์ครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่ต้นกล้วยนี่ฮะ วันนี้ฝนก็พรำๆครับ ฝนก็ตก เนี่ย ใส่พอตัดหญ้าออกแล้วผมก็จะใส่ไปหมดเลยครับ ทั่ว บริเวณที่เนี่ยฮะที่ของ นายห้างนะครับ โชคดีนะครับ ผมยังโชคดีอยู่ นายห้างให้ ทิ้ง ชานอ้อยได้ครับ เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยครับ ปุ๋ยอย่างดีเลยนะฮะ ใส่ต้นกล้วยครับนะฮะ ใส่ต้นกล้วยนะครับ ตรงนั้นไปไม่ถึงครับ ผมก็ไปใส่บ้างแล้ว ตั้งแต่รอบ3 เดือนที่แล้วครับ ก่อนฝนนะครับ ป่าเขามาตัด หญ้าผมก็เดินใส่ได้นะครับ ข้างในเข้าไว้ไม่ได้ครับ รกมากเลยครับ มันเป็นต้น กระเฉดบก เขาเรียกว่าต้นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ แต่เราใส่ได้ตรงไหนเราเข้าได้แล้วก็ไปใส่ให้ครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็น ร้านของเรา ก็อยู่ประมาณนี้ครับ จอดบนถนนเลยครับ แล้วก็ ฟุตบาท แล้วก็เป็นที่พัก ปอกอ้อยก็ปอกตรงนี้ครับ ที่มีผ้าใบผมปอกไปแล้ว ผ้าใบผมก็เก็บไว้ม้วนไว้ ประมาณบ่าย 3 โมง เราก็มาปอกไว้ครับ 3:30 เพื่อจะตอนเย็นเราจะได้พักผ่อน นี่ฮะ เราไม่ต้องไปปอกที่บ้านนะครับ ไม่ต้องไปปอก ที่บ้านนะฮะ เรามีต้น นำเสนอด้วยครับ วันนี้ข้าวเกรียบเรา เหลือ2 ถุงนะครับข้าวเกรียบเหลือ1 ถุงแล้วก็ เป็นกล้วยฉาบเหลือ1 ถุงนี่ฮะนำเสนอนะครับ เป็นต้นกล้าของ อ้อยนะครับ ขายเหมือนกันครับ ชุดละ20ครับ ขาย นี่ฮะ ร้านของเรา ก็จะประมาณนี้ ผึ้งก็มาตอมนะครับผึ้งน้องผึ้งมาเยอะเลยครับ เป็นผึ้งหลวงนะครับ ผึ้งหลวง ผึ้งใหญ่ ผมเรียกผึ้งหลวงครับ แต่ แล้วแต่ใครจะเรียก แต่ผมเรียกผึ้งหลวง จัดร้านก็จัดประมาณนี้ครับ นี่ฮะ มีป้ายมีถังใส่น้ำแข็ง นั้นก็เป็นตะกร้านะครับ ใส่พวกแก้ว พวกฝา เนี่ย ก็จะประมาณนี้อันนี้ก็เป็นถังใส่อ้อยครับ มีร่มสีแดง1คันนะครับ แล้วก็เป็นผ้าใบกันฝนกันแดดได้ครับ เนี่ย ผมลงคลิปไปเมื่อวานนี้ เราปอกอ้อยกันตรงนี้ครับ ปอกกันตรงนี้เลย เอาผ้าใบดึงออกมาแล้วก็ ขูดอ้อยกันตรงนี้ครับ เนี่ยฮะ ตรงนั้นก็จะเป็น สำนักงานที่ดิน บึงกลุ่มนะครับ ออกไป ตรงไปก็จะเป็น ออกปากซอยมิทีนนะครับรามคำแหงนะครับ ส่วนป้าย ด้านหน้าผมก็มีติดเหมือนกันฮะ นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป้ายนะฮะ ป้ายน้ำอ้อยสดคั้นสดนะครับ 100% นี่นะฮะ ข้างหน้านะครับ หน้าก็จะประมาณ นี่ฮะ ป้าย ด้านข้างผมก็ขึ้นป้ายเหมือนกันนะครับ รถก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมาประมาณนี้ เป็น4เลนนะครับ เป็น4เลน นะ 4เลนรถก็วิ่งกันเยอะเหมือนกันครับ ตอนนี้ประมาณ บ่าย 2 โมงครับ นะร้านข้าวมันไก่ข้าวขาหมู ก็อาหารตามสั่งนะครับ ส่วนร้านถัดไปก็เป็นข้าวต้ม ตอนเย็นนะครับ ตอนบ่าย แก่ๆตอนเย็นก็นี่ก็เป็นเซเว่นนะฮะ ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีป้ายเหมือนกันครับ นี่นะครับ ป้ายของเราน้ำอ้อยสด 100% นะฮะด้านข้างของเราก็จะประมาณนี้ ไปห้างยิ้มเลยนะครับ เรา เอาชานอ้อยของเราใส่ต้นกล้วยให้งาม งามมากเลยครับ นี่นะฮะ ผมก็ฝากไว้ กับร้าน ตาเปียกน้ำอ้อยสด แล้วก็ช่อง YouTube ก็แซ่บนัวครัวบ้านผม ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณเข้ามารับชม ช่องแซ่บนัวครัวบ้านผม สวัสดีครับ